คิดว่าชีวิตปกติ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรหวือหวา นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามา เจ้าทั้งหลายพีชพีชแชร์ยัง ขอผู้แชร์ก่อนนะคุณพีชแชร์ยัง คุณพีชเข้าร่วมไปเฉยยังไม่ได้แชร์ ขอผู้แชร์นะครับ ผู้แชร์ให้เห็นภายในสองบรรทัดนะครับ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ ถ้าไม่แชร์ถือสละสิทธิ์นะครับนะ ผมดูแค่สองบรรทัดนะครับ เห็นเห็นแค่สองบรรทัดด้านล่างนะ ไม่ไม่ได้ดูแบบขึ้นยาวขึ้นไปนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมดูแค่สองบรรทัด กดแชร์ออกไปนะครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เร็วสิเจ้าทั้งหลาย เร็วคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ ผมเห็นแค่สองบรรทัด นุ้ย เดี๋ยวดูได้นุ้ยแชร์ยัง
ใครอยากถามถามเลยนะคะ
นุ้ยแชร์แล้ว อ่ะสองภายในสองบรร
กด